สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดีพี่น้อง FC ช่อง YouTube นนนี่ครับผมมีขีด บรรยากาศสดๆครับผมพี่น้องที่พระประแดงอาเขตสมุทรปราการครับมื้อนี้ มาส่งท้ายครับผม ส่งท้ายกับอีสานบ้านเฮาครับผมมื้อนี้คืนนี้คืนสุดท้ายครับผม บรรยากาศเพิ่นกำลัง ตั้งเวทีโอ้สำลีก็ได้หมองอยู่แล้ว ได้หมองอยู่หมองเซาแล้วสำลีเป็นไงมาขึ้น
ดีอยู่
<laughs>
ม่วน
ดีแบบ ดีแบบใด
ม่วนดี
เจ้
เล่นแกล้งแต่บ่แกล้ง
เอ็นไปนอนเสร็จแล้วมื้อนี้
ได้ศาสตร์ตัวหนึ่งทางใดล่ะบุ
เจ้ บ่มาหากางตอบกางเตียนก่อนวะ
มันเห็นเขานอนเลี้ยงแถวกันหลายที่มันเลยอยากไปนอนเลี้ยง
อยู่ไส
ดูเลย
นอนเรียงแถว นอนเรียงแถวแบบใดพี่
เลี้ยงแถวมันมีหม่องนอนเขากันไว้อย่างเดียวมันเลี้ยงใส่ลายอยู่
เจ้ สร้างมาแต่ไปเบิ่งกันนะ
ยังไปเบิ่งไป
โอ้ยล่ะครับบรรยากาศ
หยุดนอนอยู่ตรงข้ามกับหน้าพิธีไทยนั่นแหละ
เวทีไทย
เออพิธีไทยเก่านะ ยังไงยังเหลือพิธีไทยทะเลระบอกไงอยู่หั่น
เจ้ โอ้บรรยากาศสดๆครับผมพี่น้องนี่ อยู่ที่พระประแดงอาเขตสมุทรปราการครับยืมเกือบมาเด้อ เวทีเขา <laughs> เกือบขาดไหม เกือบขาด นี่แหละครับบรรยากาศสดๆ คืนนี้ครับอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจกันหลายๆครับผมพี่น้องเฮา อยู่ที่ พระประแดงอาเขตครับผม มีแฟนก็กำลังหาหมองอยู่กลางตอกกลางเต็นท์แล้วเอาขึ้นมาไปรับเชิญเวทีไทย
ก็เจ๊ง
<laughs> ก็เก่งแล้วคือวางสั้น <laughs> ไม่เอ็นเด้ น้ำหามีเอ็น เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ็น
ความไม่เห็น
คือผู้ข่อยตื่นกันมา คือบ่ไปกลางเต็นท์ อะ
บ่กลางข้างกลาง
เป็นยัง <laughs> คือบ่ไปกลางเต็นท์ผู้ข่อยมากลางเต็นท์อยู่หั่น
มันนี่อยู่เพิ่มตูบต้อนเราก็ได้รถ
เต้ บรรยากาศ อยู่ผมเศร้า
เห็นบอกเห็นตั้งกลางไป
ฮะ
เห็นตั้งกลางไป
อยู่ไส
ไหนย่างไปทางกลางนู้น
เขาก็ มาแล้วพุ่นเลยสำลีว่าเขานอนอ่ะเลี้ยงกันแล้วใช้ได้ดีพอนะ
พุ่นไปบนทางกลาง ไปพุ่นไปพุ่น
ถ้าสิพาไปเบิ่ง
ไปเบิ่งรถพม่าพม่านอนไปย่างไปนั่น
อยู่ไส
กาฬสินธุ์มันบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาดอกแต่ว่าหางนอนการนอนเป็นระเบียบเรียบร้อยดีดี
เอาคือวางซั่น
ให้พี่ให้น้องมาเบิ่ง
บอกไป
พาไปได้พี่ล่ะ
พุ่น จะมีตัวพุ่น โอ้ยลูกคนข้าง ชวนๆอยู่มีตัวกันเลย มันหลายปานนั้นติ
หลายอยู่ ตำรวจคนข้างมาสั่นต่อยุค่า
<laughs> แต่ อันนี้ว่าให้คนหนึ่ง เบิ่งดู
โอ้
เบิ่งดูเป็นไง
เชิญหน่อยมาเบิ่ง พูด
อืม เฮ็ดดีแท้คือเป็นระเบียบดีแท้ ฮะ
ผมนะ
คือเป็นระเบียบเรียบร้อยดีแท้
เออ ดูเลย
โอ้นี่แหละครับชีวิตหมอลำครับผมพี่น้อง ความสวยงาม ความสวยงามบนเวที
ต้องตัดหลับครับหอดกล่องแล้วครับภาษาลับนี่นะครับเนาะ ยิ้มเต็กแถว
นี่บ่เคยเห็นเลย
หายากหายากแต่ว่าเรียบร้อยดีดีพุ่นน่ะเป็นระเบียบเรียบร้อยไร้ซ้ายอยู่
เออไปใครปวดแขวครับไปใครปวดแขว
เอายังปวดแขว กินเนี่ยสิ้นหลายบ่ครับ
นอนหลาย
นั่นแหละ
จัดแขวมาไหมครับดึงกำลังดึงแขวเข้ามาหากัน
<laughs> โอ้บรรยากาศเว้ย หาเบิ่งยากเด้นี่เนาะ
หาบางอย่างหาบางอย่างครับนอน
คันบ่แม่นคันบ่มาลำ เออ
เอกะเอกะ
บรรยากาศ ของ
สาวมาจาก
ประเทศใดนี่
พม่าพม่า พม่าพม่าพม่า
<laughs> บ่คือนะพี่ โอ้ นี่แหละครับ
เขมรเขมร
<laughs>
มมแม่แม่เขมรเขมร
คือหลาย มึงหลายประเทศแท้ <laughs>